ความจริงคือสิ่งไม่ตายเหมือนที่เธอนั้นหลอกฉันไม่ได้อาจเจอรู้ในวันที่สายยอมเป็นควายเพื่อความรักดี ยังน้อยก็เคยได้ทำถึงจะช้ำแต่ว่าฉันเต็มใจเป็นคนดีที่เธอไม่จำยังตอกย่ำด้วยกันมาทิ้งฉันไปให้เธอไปทั้งหมดไม่เคยขดไม่เคยโกงอยากเห็นเธอสุขสบายจนวันสุดท้ายที่ลงลงความรักที่ยิ่งใหญ่กายเป็นเรื่องเก่าวันที่เคยตกใจเป็นแค่ละครน,นำเน่า เจ็บแล้วก็จำํำขอเวลาทำใจเธอมาทำให้กลัวจนไม่กล้ารักใครพักใจกันยาวยาปวดราว้ามันปวดฟันเขาถามว่าฉันเป็นใครก็ตอบเขาไปพี่น้องกันแค่นั้นก็จบเราคงไม่พบกันอีกเส้นทางที่ควรจะหลีกให้เธอเดินไปไม่ต้อง้นกับอดีตคอยโชคดีไปจนวันตายอย่าได้โชคร้ายเหมือนที่ฉันเจอ ขาพูเหมาะแล้วที่จะคู่กับเธอยินดีจะปล่อยมือถ้ามันคือสุขของเธอหมดเลี้ยวแรงที่จะยืมนไว้ได้แต่เพียงมองดูเธอที่เดินจากไปฉันมีค่าแต่ไม่มีความหมายไม่กี่คำที่อยากจะพูดเธอบายบายและแล้วก็ต้องรับความจริงฉันไม่ได้สำคัญที่เธอจะไม่ทิ้งและเรื่องราวที่เกิดคือเรื่องจริงเธอคงไม่สำคัญและเธอไม่ใช่ทุกสิ่งยินดีกับเธอไม่ว่าเธอ,เธอจะ